ลั๊กสามขาตัวเมียนะครับผม ใช้เพื่อ เชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ วิธีการใช้งานหรือว่าการประกอบใช้นะครับผม เราก็แกะน็อตตรงนี้นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม จากนั้นก็ดึงออกมานะครับ ก็จะอยู่แบบนี้ ตรงนี้ ก็จะเป็นสายกราวนะครับ ก็คือสายดิน ด้านนี้จะเป็นลาย ด้านนี้จะเป็นนิวตันนะครับผม จากนั้นเราก็คลายน็อตออกมานะครับ ตัวนี้ จากนั้นก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็คลายน็อตทั้งออกมาทั้งสามขานะครับ จากนั้นก็ทำการใส่กลับเข้าไปนะครับผม โดยใส่ให้ลงล็อกมันนะครับ จากนั้นก็นำน็อตเข้าไปใส่นะครับ แล้วก็ขันแน่นๆนะครับผม